กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะพบกับผมไซเบอร์สบรัตวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Devil May Cry 3 Special Edition ตอนที่ 8 แล้ว จากตอนที่แล้วที่เราสู้กับเงาของเราไป ก็ได้สไตล์ใหม่ก็คือ Doppelganger แต่สาเหตุที่ผมไม่ได้เล่นมานานเพราะว่าร้านเกมเนี่ยมันปิดนะครับผมก็เลยไปอัดไม่ได้ ตอนนี้ผมมีคอมเป็นของตัวเองแล้วก็เลยได้มาอัดแต่ความโชคดีก็ยังมีความโชคร้ายอะบุญดีแต่บุญมีแต่กรรมบังก็คือเซฟหายเล่นใหม่หมดครับ ก็เลยต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยนะก็เริ่มกันเลยดีกว่า แดงจัง
Well then, let's wrap up this crazy party.
ไม่ต้องงงทำไมตัว อักษรมันเป็นอย่างนี้จอผมมันบั๊กนะ จอผมมันบั๊ก
Gotta clean up the mess Father left behind.
สงสัยคงต้องเคลียร์งานที่พ่อทำเอาไว้ซะแล้วอ่ะ โอเค mission 18ไม่ต้องถามทำไมผมวิ่งเร็วขึ้นไปปรับมา มันวิ่งช้า น่ารำคาญ โอ้โห นี่ต้องค่อยๆเดิน เอาติดกำแพง ไม่ใช่ เฮ้ย เข้าธรรมดา โลกจะไปจำได้เอา ธรรมดาก็ธรรมดาไป ชวบ ห้าหมากรุก ซึ่งผมเล่นหมากรุกไม่เป็น ถ้าจะไม่ผิดเราต้องจัดการเจ้าพวกนี้ก่อนใช่ไหมไม่ได้นานๆแต่ฝีมือกูไม่ตกนะ ตกก็ได้ แม่งลืมปุ่มหมดแล้วเนี่ย อุ้ยมันสลับ โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์มาโอ้ เฮ้ย อุ้ยโจ๊กเกอร์ เฮ้ยออกก่อน อุ้ยโจ๊กเกอร์น่ารำคาญ อืม อู้หัวโจ๊กเกอร์ไอเวน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโจ๊กเกอร์ อุ้ย วู้ อุ้ย เว้ยเว้ย โอ้ยมุมกล้องเนาะ มุมกล้องก็ยังระทมเหมือนเดิม เว้ย โอ้โจ๊กเกอร์ไอเวน ว้าว เฮ้ย เอาเออ เฮ้ยโอ้โห โจ๊กเกอร์ เฮ้ย อุ้ยออกมา อุ้ย อืม อืมอืมอุ้ยโจ๊กเกอร์ เฮ้ย อู้มันโมโหโอ้อย่างนี้ต้องกระโดดเฮ้ย เว้ยโจ๊กเกอร์เบ้ย ว้า โอ้ย โอ้ หมากรุกผมเล่นหมากรุกไม่เป็น โอเค จัดการคิงได้ก็ โอเคแล้วเนี่ย เลือดกู <laughs> เลือดกู <laughs> เลือดชาน โอเคดีขึ้นหน่อย ไม่เอา ข้าไม่เสียเวลายุ่งกับพวกเจ้าหรอกนะ ไม่ ไอ้พวกน่ารำคาญ โอเค เรากลับไปสู้บอสกัน นะฮะ แน่นอนว่าบอสตัวแรกที่เราจะสู้คือเซอร์เบรัสนั่นเอง อยากสู้กับมันมานานแล้ว เพื่อนรัก หมาเพื่อนรัก กันได้เป็นไงเรา ข้าเก่งขึ้นใช่ไหมล่ะ โอ้มันแค่นั้นเองอะ ฮึบ อ้าวผิด ปิ้ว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  อะไรเล่า อ้ว หลบไม่ทัน ไอ้ท่าตะกี้นั้นไม่ควรโดนเลย อู้จะเอ้ย อู้ อ่า ไม่ต้องห่วง อุ้ยเอาไม่โดน อ่ะไอ้ควาย มันไม่ใช่ควายมันเป็นหมา อุ้ย มา โอ้ กดกันไม่ทัน เอาไหมอ่ะ อู้เอาเรื่องนะ อู้ โมโหเหรอ ยืนอยู่เฉยๆ แข็ง มาดูนะ เอ็น ขอฟื้นเลือดก่อนขอฟื้นเลือดก่อน อู้ อุ้ย เอาเกิดอะไรขึ้นวะ โอ้ ไม่มันแช่อิ่มตัวเอง อุ้ยไม่โดน ไอ้พวกกระจอก อุ้ยไม่โดน เป็นอะไรทำไมว่าวบ่อยจังฮะ <laughs> ดอกเดียวดำไหมล่ะ โอเคไปบอสตัวต่อไป เซอร์บรัสตรงกลางโอเคเราต่อสีเขียวกันดีกว่า ต่อสีเขียวนั่นไง เดี๋ยว แอคนี่รูด้า จัดดิ ไม่โดน อุ้ย โอ้ยต่างคนต่างโดนไม่ใช่ โอ้อันนี้กูโดน โอเคมาเลย ฉันโชว์ skill Royal Guard ให้ดูไปดูเอาไม่โดน เอาตีพ่อตีเพื่อนตัวเอง ตีพี่ตัวเอง น้องภาษาอะไรเนี่ย อะไร เฮ้ยมุมกล้องเกิดอะไรขึ้น มุมกล้อง อุ้ย อุ้ย เย้ย อุ้ย เอ้าฟันน้องตัวเอง อือ ตู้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  อุ้ย is over อ้าว เออ เย้ย อุ้ย is over แทงน้องตัวเอง โอ้ย ทำไมเพลงมัน slow life จังวะ วู้ ก็ผมก็ยังไม่อยากจะสู้ตอนพวกมันรวมร่างกันนะ เว้ย อ่า อู้ อ้าวโห อ้าวฮะ อุ้ยโดนได้ไงอ่ะ โดนได้ไงวะ โอเคไม่เอากูจะเอาน้องมึง เออ ดูดาบสิโอ้ดาบก็หายเว้ย เจ๋งดีนี่ หนุกว่ะ <laughs> ไม่ได้เล่นนานแล้วหนุก อยู่ร้านเกมผมพูดอย่างนี้ไม่ได้นะผมต้องเงียบๆนะ มันลำบากอะ โอเคต่อไปเราไปสีเหลืองดีกว่าเกอร์ยอนนี่มันจะไปสู้เด็ดขาดเลย กว่าจะชนะมันได้ นี่ถ้าสู้กับเกอร์ยอนคลิปนี้นี่ ยาวแน่เลย มาแดนซ์กันดีกว่าพวกนาย ฮู้ฮู้ เฮ้ย อุ้ย ใจเย็นดิ อุ้ยโอ้โห มันจะคึกกว่า mission 2ปกตินะฮะไอ้ตรงนี้มันจะเป็นบอสไง อุ้ยมันคึก คึกแล้วไง ว้าโอ้ เอื้อ นานี่ แต่ผมก็ต่อยแรงเหมือนกันนะ ผมก็ต่อยแรงเหมือนกันนะสักหมัดไหมอ่ะ อยากโดนช้อนแกงว่ะ อืออืออืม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  โอ้ นี่ไงสมคำ ตามคำขอ อือ อุ้ย โอ้โห อ้าว ขอเคลียร์ลูกน้องมึงก่อนสิวะ เฮ้ย เฮ้ยมึงบูลลี่กู พวกมึงบูลลี่กูนี่หว่าเฮ้ย อุ้ย ฟิว อ้าว แกพวกแกมาจากไหนกันอะ โอ้ โห come on อ้าวกดผิดสไตล์ แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้ว อ้าวอ๋อ มันไม่แจกออฟให้เราหรอกเว้ย อ้าวเลือกสีส้มซะงั้นโถถัง งั้นไปสีแดงอะ หาสีแดงแป๊บ กูเพลง นี่เหมาะสมตรงไหนวะเนี่ยเพลงแม่งเหมือนเกมผีเลย สีแดง อร่อย ไป เพราะฉะนั้นเราจำได้ไหมว่าเราต้องตีอะไรก่อนเราต้องตี หัวใจขวา Out มันดูด Devil Trigger เราน่ารำคาญ เอาละ ชิเน่ เฮ้ยทำไมมันมืดวะ โอชิต กูลืมปิด Infinite Magic Point ก็เปลี่ยนไม่ทันแล้วฮะ Perfect Stat อย่าเผา วิ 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 ควันแต่อันนี้แหละ ไอ้พวกนี้แม่งก็น่ารำคาญเหลือเกิน เคลียร์แทนดิ Vacuum ภาษาอังกฤษเวลาคำ vacuum แปลว่า เครื่องดูดฝุ่น เหมือนเลย อือ อือ อือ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 เออ ห่วย เคลียร์แทน จืบ จืบ อะจืบเออเฮ้ย เอ้ยเอา เอ้ยตาย เอาไม่ตายด้วย อือ อือ เอ้ยดูดดูดดูดมันดูด เออ เออ เฮ้ยมันไม่สะทกเลยเหรอ พวกเอ็นวี อยากลอง อุ้ย อุ้ย แต่การแตกแล้วทำไมกูไม่เสียเฟรมวะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ปกติกัดแตกแล้วเราจะเสียเฟรมอะเพราะเราจะสะบัดมือ แวะเอาไปสะบัดมือ ไม่เสียเฟรมเว้ยอะไรวะเนี่ย ต่อไปก็สีเหลือง สีเหลืองตัวอะไรอะ ไม่สู้กับมึงแน่ ไอตัวน่ารำคาญ สีเหลืองเหรอ สีเหลืองสีเหลืองอ๋ออ๋ออ๋อนี่ไง โอเคหนอนยักษ์ กิกะเพียด เราต้องจัดการเขาด้วย sniper sniper แล้วก็ Trickster โอ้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  ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น กูจะเอามึง กูจะฆ่ามึง อือ อู้แป๊บเดียวจะตายหาแล้วเว้ย ตีอยู่ตรงนี้ก็ได้ไหมอ่ะ ฮะ Fire เฮ้ย Fire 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 โอ้ Fire Fire Come on Fire Come on Fire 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 อุ้ยทำไมมันหมุนน่ะ Fire เออ Fire Fire I'm on fire I'm on fire อ้าวไม่โดนติดกระแพง เอา อะไรของมึงเนี่ย ปืน Fire จะสอยมันอยู่อย่างนี้ก็ได้นะฮะ อันนี้ก็หลบง่ายๆ ตายยากชะมัด นี่ ยิงตูดแม่งเลย ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้วปิ้วแวบปิ้ว จึ๊บจึ๊บเก็บออฟผมหิว ไว ปรับความเร็วแล้วมันดีเว้ย หมดยังเนี่ย เหนื่อย โออาคำสวัสดี ดาบฟอร์สเอ็ด โอ้โห สว่างแบบ low poly อู้ อะไรวะ โอ้ โอ้พลัง ก็จะเป็นซูเปอร์ไซยาโรเซโอ้ไม่ใช่ ว้าวสปาด้า โอ้โห นี่คือสปาด้าเหรอเนี่ย เฮ้ยตาแดงเฮ้ย โอเค จบก่อน ก็ จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ Devil May Cry EP ที่ 8 นะฮะ ก็ สำหรับใครที่เข้ามาดูเนี่ยผมก็ขอขอบคุณขอบใจขอบพระทัยอาริกาแตงกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมไปตัดต่อคลิปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันนะครับ บ๊ายบาย